ค่ะแล้ว
สี่ อ่ะ ไหนกอไก่ให้พ่อฟังหน่อยเดี๋ยวก็เอ๋ยกอไก่โรงเรียนสอนว่ายังไงคะ ไหนอ่านให้ฟังยังไงบ้างอ่านจบหรือยังเนี่ย
ก็ไก่ทิ้งตู้มาเลี้ยงข้าไปหัวครัวครัว เรียกไปไหนอ่ะ เรียกหนูบอดอ่ะ เขาไม่ซื้อมาเลย ของก็ดูเขาแล้วของตัวโต ของ ทิ้งตัวของขาดแล้ว ของพ่อของของติงตัวขาดแล้วอ่ะ ของติงตัวขาดเนี่ย
ไหน นี่ไงสิงโตนี่ไงก็นี่ไงสิงโตสระผม สิงโตสระผม
ที่จะผม
อืม ไปนอนดีกว่า นอนยัง คุณพ่อให้อีกเล่มหนึ่งนะ โอเคไหม
โอเค
โอเคคุณพ่อให้อีกเล่มหนึ่งนะนอนแล้วนะจบเล่มนี้นอนนะ โอเคไหมคะ